สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเศรษฐีระดับเจ้าสัว หรือร้านค้าที่ขายดีเทน้ำเททา ถึงมักจะมีแมวเหมียว เดินนวยนาด หรือนอนขวางประตูอยู่อย่างสบายใจ ทั้งที่บางทีก็ดูเกะกะ แต่เจ้าของกลับยิ้มแย้มต้อนรับขับสู้ ราวกับเป็นเทวดาตัวน้อยๆ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ความบังเอิญ หรือเป็นแค่กระแสความน่ารักของสัตว์เลี้ยงนะครับ แต่เบื้องหลังรอยยิ้มของเจ้าของร้านเหล่านั้น มีความเชื่อโบราณที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานซ่อนอยู่ นั่นคือศาสตร์แห่งโหงโว่เหงแมวครับ ในมุมมองของซินแสยุคใหม่อย่างผม แมวไม่ได้เป็นแค่สัตว์เลี้ยงแก้เหงา แต่แมวคือก้อนพลังงานที่มีชีวิตครับ ตามหลักฮวงจุ้ย สุนัขอาจจะเป็นตัวแทนของความซื่อสัตย์และการเฝ้าระวัง แต่แมวคือตัวแทนของพลังงานหยาง หรือความเคลื่อนไหวที่นุ่มนวล เป็นสัญลักษณ์ของโชคลาภที่ลื่นไหล และความอุดมสมบูรณ์พูนสุข ลองสังเกตดูสิครับ บ้านไหนที่เลี้ยงแมวแล้ว แมวมีความสุข กินอิ่มนอนหลับ ขนสวยงามบ้านนั้น การเงินมักจะไม่เคยขาดมือ วันนี้ผมจะขออาสาพาทุกท่านไปเปิดตำราวิชาแมวเศรษฐีที่จะเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อเจ้านายสี่ขาที่บ้านไปอย่างสิ้นเชิง เราจะมาดูกันว่า แมวแบบไหนที่โบราณบอกว่าเลี้ยงแล้วรวย แมวแบบไหนที่เป็นแม่เหล็กดูดซับและที่สำคัญ แมวที่คุณกำลังเกาพุงให้อยู่ตอนนี้ อาจจะเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภที่ปลอมตัวมาก็ได้ใครที่พร้อมจะพิสูจน์ความเฮงไปพร้อมกัน เตรียมตัวให้พร้อมแล้วตามผมมาในตอนถัดไปเลยครับ เราจะเริ่มสแกนกันตั้งแต่หน้าบ้านยันหลังบ้านของร่างกายแมวกันเลยทีเดียว หลังจากที่เราปรับจูนเคลื่อนความเชื่อกันแล้วว่า แมวคือเสาสัญญาณรับทรัพย์ประจำบ้าน ทีนี้เรามาเริ่มกระบวนการตรวจสอบโหงวเฮ้งกันจริงๆดีกว่าครับ จุดเริ่มต้นที่ง่ายที่สุดและเห็นชัดที่สุดก็คือภาพรวมของใบหน้าครับ ให้คุณลองจ้องหน้าแมวของคุณตรงๆนะครับ ถ้าเขายอมหันมานะครับ สิ่งแรกที่ต้องดูคือ ความเต็มอิ่งของใบหน้าครับ ไม่ว่าแมวของคุณจะเป็นพันธุ์หน้ากลมแป้นแลนหรือพันธุ์หน้าแหลมเรียว สิ่งสำคัญคือต้องดูสมบูรณ์ครับ แก้มต้องดูมีเนื้อมีหนัง ไม่ตอบจนเห็นกระโหลกชัดเจนเกินไป ยกเว้นลักษณะเฉพาะสายพันธุ์ ความอิ่มเอิบของใบหน้าแมว สะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ของเสบียงอาหารในบ้านครับ โบราณเปรียบใบหน้าแมวเหมือนดวงจันทร์ครับ ถ้าใบหน้าผ่องใส ขนเรียบเนียน ไม่มีแผลเป็นที่ดูน่ากลัว หรือไม่มีร่องรอยของโรคผิวหนังที่ทำให้ดูหมองคล้ำ นั่นแปลว่า รัศมีหรือออร่าของบ้านกำลังเปล่งประกาย การที่แมวมีใบหน้าดูสะอาดสะอ้าน ตื่นตัวสดใส มันจะดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามา เหมือนเวลาเราเห็นคนหน้าตาแจ่มใส เราก็อยากเข้าหา แมวก็เช่นกันครับ หน้าตาแมวคือด่านหน้าในการต้อนรับแขกเรือและโชคลาภ ถ้าหน้าตาเจ้านายเราดูหมองเศร้า เงินทองก็อาจจะไม่อยากไหลเข้าบ้าน แต่ถ้าหน้าตาดูมั่นใจ เชิดฉายเหมือนนางพญาหรือราชสีห์นั่นแหละครับ สัญญาณแรกของความรวยเริ่มปรากฏแล้ว แต่รายละเอียดบนหน้ามันยังมีจุดที่ลึกซึ้งกว่านั้นครับ โดยเฉพาะอวัยวะที่อยู่สูงที่สุดบนหัว ไล่สายตาจากรูปหน้าขึ้นไปสู่จุดสูงสุดกันครับ นั่นคือใบหู จุดนี้สำคัญมาก เพราะในทางโหงโวเฮงนี่คือเรดาร์ดักจับโอกาสครับ ลักษณะหูของแมวเศรษฐีตามตำราว่าไว้ว่าจะต้องตั้งตรงและโคนหูใหญ่ครับ ลองสังเกตดูนะครับ เวลาแมวได้ยินเสียงถุงขนมหรือเสียงจิ้งจก หูเขาจะกระดิกหมุนไปมาเหมือนจานดาวเทียมใช่ไหมครับ ความว่องไวของหูนี่แหละครับ คือสัญลักษณ์ของการรับรู้ข่าวสารที่รวดเร็ว เจ้าของกิจการหรือคนที่ทำงานด้านการลงทุน ต้องอาศัยความไวในการรับข่าวสาร ถ้าคุณเลี้ยงแมวที่มีหูตั้งสวย โคนหูกว้าง เปิดรับเสียงได้รอบทิศทาง พลังงานนี้จะส่งเสริมให้เจ้าของเป็นคน หูไวตาไว รู้ทันคน และไม่พลาดโอกาสทองทางธุรกิจครับ ยิ่งถ้าแมวบ้านไหน หูตั้งชันตลอดเวลา ดูตื่นตัว ไม่หูตก ไม่ลู่ไปข้างหลังด้วยความกลัว นั่นแปลว่า บ้านของคุณมีระบบรักษาความปลอดภัยทางพลังงานที่ดีเยี่ยม คอยปัดเป่าเรื่องร้าย และดักจับเรื่องดีๆเข้ามา แต่ถ้าแมวใครหูพับตามสายพันธุ์ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เขาอาจจะเด่นเรื่องความเมตตามหานิยมแทนแต่ถ้าเอาเรื่องความเฮงแบบหนักธุรกิจ หูตั้งสง่าคือที่สุดครับ จากหูเราลงมาดูสิ่งที่สะกดวิญญาณธาตุอย่างเราได้มากที่สุดกันบ้าง ดวงตาครับ จ้องตาเขาครับ แต่อย่าจ้องนานจนเขาตบเอานะครับ ดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจ และในศาสตร์โหงโวเฮงมันคือหน้าต่างของอำนาจและวิสัยทัศน์ครับ ลักษณะตาของแมวนำโชคไม่เกี่ยงสีครับ จะสีฟ้า สีเหลืองอำพันหรือสีเขียวมรกตได้หมด ขอเพียงอย่างเดียวคือต้องใสและเป็นประกายครับ ดวงตาที่ใสวาววับเหมือนลูกแก้ว สะท้อนแสงไฟวิบวับในตอนกลางคืน บ่งบอกถึงพลังอำนาจในการข่มศัตรูหมู่มารครับ ใครที่มีคู่แข่งทางธุรกิจ หรือมีคนคอยขัดแข้งขัดขา การเลี้ยงแมวตาดุ ตาคม หรือตาใสเป็นประกาย จะช่วยสะท้อนพลังงานลบเหล่านั้นออกไป นอกจากความใสแล้วให้สังเกตความนิ่งของสายตาครับ แมวที่เป็นพญาแมวหรือแมวเจ้าสัว มักจะมีการมองที่แน่วแน่ ไม่หลุกหลิก ไม่หวาดระแวง การมองแบบจ้องมองการไกล เหมือนกำลังวางแผนครองโลก หรือวางแผนขโมยปลาทู นั่นคือบุคลิกของผู้นำครับ พลังงานนี้จะส่งผลให้ผู้เลี้ยงมีวิสัยทัศน์กว้างไกล ตัดสินใจเด็ดขาด และมองเห็นลู่ทางทำเงินที่คนอื่นมองไม่เห็น เหมือนแมวที่มองเห็นเหยื่อในที่มืดนั่นเองครับ ถัดจากดวงตาลงมาอีกนิดเดียว คือจุดที่บ่งบอกสถานะทางการเงินได้แม่นยำที่สุดครับ เลื่อนนิ้วลงมาจากดวงตามาแตะที่ตรงกลางใบหน้าเบาๆครับ เจออะไรไหมครับ ใช่ครับ จมูกเล็กๆนั่นแหละ นี่คือจุดเช็คสภาพคล่องทางการเงินที่แม่นยำยิ่งกว่าแอปธนาคารเสียอีก ตามตำราแมวมงคล จมูกที่ดีต้องมีลักษณะชื้นและสะอาดครับ ลองสังเกตดูสิครับ เวลาแมวสุขภาพดี จมูกเขาจะมีความชื้นนิดๆ เย็นหน่อยๆ ไม่แห้งผาก ความชื้นนี้เปรียบเสมือนสายน้ำหล่อเลี้ยงชีวิต และในทางฮวงจุ้ย น้ำก็คือเงินครับ ถ้าแมวบ้านไหน จมูกแห้ง แตก ลอก หรือมีขี้มูกกรัง นอกจากจะต้องรีบพาไปหาหมอรักษาแล้ว ในทางความเชื่อยังเตือนว่าช่วงนั้นการเงินในบ้านอาจจะฝืดเคือง มีเรื่องให้เสียทรัพย์ หรือเงินทองรั่วไหล เก็บไม่อยู่ แต่ถ้าแมวของคุณจมูกฉ่ำวาวตลอดเวลา สีสันสดใส ไม่ว่าจะเป็นสีชมพูระเรื่อ สีดำสนิท หรือสีลายด่าง ก็ขอให้สีชัดเจนดูสะอาดตา นั่นแปลว่ากระแสเงินสดในบ้านกำลังหมุนเวียนดีมาก มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ รับทรัพย์กันแบบเลื่อนไหลไม่มีสะดุดครับ เช็คจมูกแล้วอย่าเพิ่งรีบผละไปไหนครับ ใกล้ๆจมูกยังมีอีกจุดที่น่าสนใจ นั่นคือปากและหนวดครับ หลายคนมองข้ามเรื่องปากและหนวดแมวไป แต่จริงๆแล้วนี่คือส่วนเสริมบารมีชั้นดีครับ ในทางโหงวเฮ้ง หนวดแมวเปรียบเสมือนเสาอากาศวัดความเปลี่ยนแปลงครับ แมวใช้หนวดในการวัดระยะช่องทางเดิน และรับรู้ความเคลื่อนไหวของอากาศ แมวที่มีหนวดยาว สวย ไม่หักงอ และห้ามไปตัดเล่นเด็ดขาดนะครับ สื่อถึงความไหวพริบปฏิภาณครับ เจ้าของจะมีเซนส์ในการเอาตัวรอดที่ดีเยี่ยม รู้หลบเป็นปีก รู้หลีกเป็นหาง สามารถพาตัวเองรอดพ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจได้เสมอ ส่วนรูปปากของแมว ถ้าสังเกตดีๆ แมวบางตัวจะมีมุมปากยกขึ้นนิดๆ เหมือนกำลังอมยิ้มตลอดเวลา แมวที่หน้าตาเหมือนยิ้มแย้ม นี่คือแมวมหานิยมครับ เลี้ยงแล้วใครเห็นใครก็รัก แขกไปใครมาก็เอ็นดู พลังงานแห่งความน่ารักและเป็นมิตรนี้ จะช่วยดึงดูดกัลยาณมิตร และลูกค้าเข้ามาหาเจ้าของครับ ใครทำอาชีพค้าขายหรือต้องเจรจากับผู้คน การมีแมวหน้ายิ้มคอยต้อนรับ หรือแค่ส่งรูปแมวไปอวด ก็อาจจะช่วยปิดการขายได้ง่ายขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ แต่ทีเด็ดที่สุดของที่สุดยังรอเราอยู่ในตอนหน้าครับ กับส่วนที่ทาสแมวชอบฟัดที่สุด นั่นคือพุงครับ มาถึงไฮไลท์สำคัญที่ผมอยากจะเน้นย้ำมากๆครับ ทาสแมวหลายคนชอบกังวลเวลาเห็นแมวตัวเองมีพุงย้อยๆ ห้อยๆ ตรงท้องน้อย เวลาเดินทีก็แกว่งไปแกว่งมา บางคนนึกว่าน้องอ้วนเกินไปจับไปลดน้ำหนักซะงั้น ถ้าอ้วนจนป่วยต้องลดนะครับ แต่ถ้าแค่อวบๆแล้วมีพุงย่อย ตรงนี้เขาเรียกว่าถุงเงินถุงทองครับ ในทางกายวิภาค ส่วนนี้เรียกว่า primordial pouch ซึ่งเป็นลักษณะตามธรรมชาติของแมว แต่ในทางสายมูนี่คือคลังสมบัติเคลื่อนที่ครับ พุงที่ย้อยลงมามีความนุ่มนิ่ม ยืดหยุ่นได้ดี เปรียบเสมือนถุงใส่เงินของเศรษฐีสมัยก่อน ที่ยิ่งย้อย แปลว่ายิ่งใส่เงินไว้เยอะ ลักษณะนี้บ่งบอกว่าเจ้าของบ้านเป็นคนเก็บเงินอยู่ครับ มีรายได้เข้ามาแล้วไม่รั่วไหล มีเหลือเก็บเหลือใช้ กลายเป็นความมั่งคั่งสะสม ยิ่งพุงนิ่มน่าขยำ ยิ่งหมายถึงความสุขสบาย ไม่ต้องดิ้นรนปากกัดตีนถีบ ดังนั้นถ้าแมวคุณมีพุงย้อยๆ ให้ภูมิใจไว้เลยครับ อย่าไปบูลลี่น้อง เพราะนั่นคือกองเงินกองทองประจำบ้าน เวลาคุณรู้สึกเครียดเรื่องการเงิน ลองเอามือไปรองใต้พุงนั้น แล้วขยำเบาๆ จินตนาการว่ากำลังกอบโกยโชคลาภ พลังงานความนุ่มนิ่มจะช่วยเยียวยาจิตใจ และเสริมแรงใจให้คุณกลับไปหาเงินต่อได้ครับ จากพุงเราเลื่อนสายตาต่ำลงไปอีกนิด ที่ฐานรากของตัวแมว นั่นคืออุ้งเท้าครับ เคยสังเกตอุ้งเท้าแมวชัดๆไหมครับ อุ้งเท้าแมวที่มีลักษณะดีตามตำราบอกว่าต้องดูกระชับและอวบอูมครับ บางตำราเปรียบอุ้งเท้าแมวเหมือนกลีบกระเทียมหรือผลมังคุดครับ คือนิ้วเท้าต้องชิดกันแน่นไม่แบะออกห่างๆ อุ้งเท้าที่ชิดแน่นสื่อถึงการกุมทรัพย์ครับ เหมือนกำปั้นที่กำเงินไว้แน่นไม่ยอมให้เล็ดลอดออกไปไหน ส่วนความอวบอูมของอุ้งเท้าสื่อถึงความมั่นคงของฐานะครับ แมวที่เดินลงน้ำหนักเท้าอย่างมั่นคง ย่างก้าวเงียบกริบ คือลักษณะของเสือซ่อนเล็บ ผู้มีอำนาจ ถ้าแมวบ้านไหนชอบใช้อุ้งเท้าตะปบ หรือชอบทำท่านวดบนตัวเรา หรือบนผ้าห่ม อย่ามองข้ามนะครับ การนวดนั้นคือท่าทางของการกวาดต้อนและสะสมครับ ยิ่งเขานวดบ่อย แปลว่าเขากำลังช่วยเจ้าของปั้นเงินปั้นทองให้เป็นก้อนเป็นกำ ใครโดนแมวนวดใส่ให้คิดซะว่าโดนหมอนวดระดับเทพเจ้าประทานพรให้รวยครับ เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายของร่างกายที่เป็นส่วนยื่นออกมา นั่นคือหางครับ หางแมวไม่ได้มีไว้แค่แสดงอารมณ์ แต่ในทางโหงโวเห้ง หางคือหางเสือชีวิต และเป็นตะขอเกี่ยวทรัพย์ครับ ลักษณะหางแมวดีๆ มีหลายแบบและความหมายดีคนละอย่างครับ ถ้าแมวหางยาวตรง ปลายเรียวสวย ชี้ตั้งขึ้นเวลาเดิน เหมือนเสาธง แปลว่าอำนาจบารมีครับ เหมาะกับข้าราชการหรือคนที่เป็นหัวหน้าคน ลูกน้องจะเชื่อฟัง บริวารจะเกรงใจ แต่ถ้าแมวบ้านไหน หางขด หางงอ หางม้วน หรือหางสั้นกุด ที่คนโบราณเรียกแมวกิรินี ซึ่งจริงๆ เป็นคำชมในบริบทนี้ นี่คือสุดยอดแมวการค้าครับ หางที่หงิกงอ เปรียบเสมือนตะขอเกี่ยวเงินเกี่ยวทองครับ มันทำหน้าที่เกี่ยวโชคลาภที่ลอยผ่านหน้าบ้านไม่ให้หลุดลอยไป ไหนจะช่วยกวาดต้อนลูกค้าให้เข้ามาในร้าน ใครค้าขายแล้วมีแมวหางขด หางงอ ให้รู้ไว้เลยว่า คุณมีผู้ช่วยมือหนึ่งในการดึงดูดลูกค้าอยู่ข้างกายแล้วครับ ไม่ว่าหางจะแบบไหน ขอแค่แมวใช้หางอย่างมั่นใจ ก็ถือว่าดีทั้งนั้นครับ เดินทางมาถึงบทสรุปในตอนสุดท้ายกันแล้วครับ เราได้สแกนแมวกันตั้งแต่หัวจรดหาง ครบทุกจุดมงคล แต่มีสิ่งหนึ่งที่สำคัญยิ่งกว่าลักษณะทางกายภาพที่ติดตัวมา นั่นคือการกระทำและการเลี้ยงดูครับ หงโวเหงที่ดีที่สุดของแมวไม่ใช่สิ่งที่ธรรมชาติให้มาเพียงอย่างเดียว แต่คือสิ่งที่เจ้าของสร้างขึ้นครับ สินแสขอยืนยันว่าวิธีเสริมดวงที่แรงที่สุด คือการทำให้แมวของคุณมีความสุขครับ การที่คุณให้ข้าวปลาอาหารที่ดี จนเขามีขนสวยเงางาม นั่นคือการขัดเงาโชคลาภให้เปล่งปลั่ง การที่คุณหมั่นเกาพุงเล่นกับเขาจนเขาอารมณ์ดี นั่นคือการกระตุ้นพลังงานบวกในบ้านให้หมุนเวียน และเมื่อไรก็ตามที่แมวเดินมาเอาหัวถูไถขาคุณ เอาตัวมาแนบชิด หรือเอาหน้ามาชนหน้าคุณ จงรับรู้ไว้ว่า นั่นไม่ใช่แค่การอ้อนขอขนม แต่มันคือพิธีกรรมถ่ายโอนความเฮงจากตัวเขามาสู่ตัวคุณครับ ดังนั้นเลี้ยงเขาให้ดี ให้เหมือนกับว่าเขาเป็นสมาชิกคนสำคัญ เป็นเทพเจ้าแห่งความสุขประจำบ้าน แล้วแมวจะตอบแทนคุณด้วยความรัก ความสบายใจ และเชื่อเถอะครับว่า เมื่อใจเรามีความสุข สมองเราจะแจ่มใส และความร่ำรวยจะตามมาเองอย่างน่าอัศจรรย์ ขอให้ทาสแมวทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงดูลูกๆสี่ขา และขอให้รวย รวย รวยกันทั่วหน้า สวัสดีครับ